ถ้าเราบอกว่าน้ำมัน petroleum มาจากไหน สิ่งแรกที่หลายคนคิดเลยก็คือ มาจากการทับถมกันของฟอสซิล dinosaur ใช่ไหมครับ ผมถามมาหลายคนก็ตอบแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าผมลองนึกดูดีๆแล้วตอนเป็นเด็ก ผมก็คิดว่าน้ำมันมาจาก dinosaur เหมือนกันครับ หรือมีมที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตที่บอกว่า dinosaur ของเล่นก็ทำมาจากพลาสติก พลาสติกทำมาจากน้ำมัน และน้ำมันก็ทำมาจาก dinosaur อีกทีหนึ่งงั้นก็แสดงว่า dinosaur พลาสติกก็ทำมาจาก dinosaur จริง ๆ หรือเปล่า แล้วน้ำมัน petroleum ที่เราพูดถึงตลอดเนี่ยก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือว่า fossil fuel ใช่ไหมครับคำว่าฟอสซิลนี่แหละคือประเด็นครับ เวลาเราพูดคำว่าฟอสซิลสิ่งแรกที่เรานึกถึงคืออะไรครับ หลายๆ คนก็คงนึกถึงฟอสซิล dinosaur ใช่ไหมครับ พอเราได้ยินคำว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลเราก็นึกภาพเป็นเชื้อเพลิงที่มาจาก dinosaur หรือว่าน้ำมันจาก dinosaur นั่นเองครับ แต่ถ้าเราพูดถึงน้ำมันอีกชนิดหนึ่งอย่างน้ำมันปลาเนี่ย ผมก็จะนึกถึงน้ำมันปลา KLARITY Omega-3 Norway Daily ครับ รู้ไหมครับว่า 20%ของไขมันในสมองเราก็คือโอเมก้า 3 ที่สำคัญต่อการทำงานของสมอง แต่ร่างกายเราไม่สามารถผลิตเจ้านี่ได้เองจากศูนย์ครับ เราก็เลยต้องเลือกรับกินจากภายนอก โดยเฉพาะการกินอาหารที่มีปลา โดยองค์กรอนามัยโลกหรือว่า WHO ก็แนะนำให้กินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 มื้อครับ แต่ถ้าเรากังวลว่าเราอาจจะกินปลาไม่พอ ทางเลือกหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ KLARITY Omega-3 Norway Daily ครับ ที่เป็นน้ำมันปลาพรีเมียมจากประเทศนอร์เวย์ ปราศจากสารปนเปื้อน ไร้กลิ่นคาวปลา เป็นทางเลือกที่สะดวกสำหรับการบำรุงสมองอย่างมีประสิทธิภาพครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ แต่อาหารเสริมก็คืออาหารเสริมนะครับ กินอาหารหลักก่อน อย่าละเลยอาหารหลักนะครับ แล้วค่อยใช้อาหารเสริมเติมส่วนที่ขาดที่หลังนะครับ แล้วความเชื่อที่ว่าน้ำมันมาจากฟอสซิล dinosaur เนี่ยมันเริ่มมาจากไหน เรื่องนี้เราก็ต้องย้อนเวลากลับไปในปี 1930 บริษัทซินแคลร์ บริษัทน้ำมันอันดับต้นๆของอเมริกา ได้นำเจ้าบรอนโตซอรัส ซึ่งเป็น dinosaur ที่โด่งดังมากๆในยุคนั้น มาใช้เป็นโลโก้ของบริษัทครับ บริษัทซินแคลร์ไม่ได้เลือกโลโก้มั่วๆนะครับ แต่มีความตั้งใจว่าจะใช้ dinosaur นี่แหละ สะท้อนถึงความเก่าแก่และความทรงพลังของน้ำมัน ซึ่งเป็นจุดขายที่สำคัญมากๆในยุคนั้นครับ อีกทั้งบอนโตซอรัสสีเขียวเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นและจดจำได้ง่ายสำหรับผู้คนในอเมริกาณเวลานั้นครับ และโลโก้นี้ก็ยังฮอตฮิตใช้มาถึงปัจจุบันในบางปั๊มน้ำมันเลยครับ นอกจากนี้ในงาน Chicago World Fair ในปี 1933 ที่เป็นนิทรรศการใหญ่ระดับโลกที่ได้รวบรวมแล้วก็จัดแสดงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและวัฒนธรรมในยุคนั้นของอเมริกา ที่มีผู้เข้าชมมากกว่า 50 ล้านคน ซินแคลร์ก็ได้จัดแสดงโมเดล dinosaur ขนาดใหญ่ 9 ตัวในงานนี้ครับ และมีการประชาสัมพันธ์ประมาณว่าแหล่งน้ำมันดิบในโลกเกิดจากสิ่งมีชีวิตในอดีต แล้วหลังจากความสำเร็จในงาน World Fair นี่แหละครับ บริษัทซินแคลร์ก็ได้ต่อยอดแคมเปญทางการตลาด โดยใช้ dinosaur เป็นมาสคอต อย่างเช่น ผลิตของเล่นรูป dinosaur เพื่อขายในปั๊มน้ำมัน ซึ่งแคมเปญนี้ก็ได้รับความนิยมมากมาย โดยเฉพาะกับเด็กครับ ต่อมาในปี 1963 ซินแคลร์ก็ได้เปิดตัวบอลลูนไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ในงาน Macy's Thanksgiving Day Parade ซึ่งก็เป็นจุดดึงดูดจุดสนใจทั่วสหรัฐอเมริกาเลยครับไดโนเสาร์ก็เลยกลายเป็นส่วนสำคัญที่ฝังอยู่ในแบรนด์น้ำมันของซินแคลร์นึกถึงคุณภาพน้ำมันนึกถึงไดโนเสาร์นึกถึงซินแคลร์ครับ เท่าที่ผมค้นข้อมูลมานะครับซินแคลร์ไม่ได้บอกว่าน้ำมันทำมาจากไดโนเสาร์แต่พยายามจะโฆษณาว่าน้ำมันเป็นสิ่งเก่าแก่ที่ทรงพลังเปรียบได้ดังไดโนเสาร์แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือประชาชนส่วนใหญ่กลับเข้าใจไปเองว่าน้ำมันมาจากไดโนเสาร์นั่นแหละครับการทำการตลาดของซินแคลร์กลายเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดทัศนคติและความเชื่อของคนในอเมริกาว่าน้ำมันมาจากไดโนเสาร์ครับ และสื่อต่างๆมากมายนะเวลานั้นก็เชื่อแบบนี้เช่นกันครับเรื่องน้ำมันทำมาจากไดโนเสาร์เนี่ยก็โผล่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้เยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วยิ่งน้ำมันเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลหรือว่า fossil fuel คำว่าฟอสซิลในชื่อเนี่ยก็ยิ่งทำให้นึกถึงภาพไดโนเสาร์เน้นย้ำเข้าไปอีกครับก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงคิดกันแบบนี้กันทั้งโลกครับจริงๆแล้วคำว่าฟอสซิลมาจากภาษาลาตินที่แปลว่าได้มาจากการขุดหรือถูกขุดขึ้นมาโดยในบริบททางวิทยาศาสตร์คำว่าฟอสซิลก็หมายถึงซากหรือว่าร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ถูกเก็บรักษาไว้ในชั้นหินเช่นกระดูกซากพืชเปลือกหอยซากต้นไม้ยางไม้ที่กลายเป็นอำพันหรือแม้แต่รอยเท้าที่ถูกกดทับและฝังตัวอยู่ในดินหรือหินเป็นเวลาหลายล้านปีคำว่าฟอสซิลไม่จำเป็นต้องเป็นไดโนเสาร์เท่านั้นครับซึ่งคำว่า fossil fuel หรือว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยก็หมายถึงเชื้อเพลิงที่เกิดจากกระบวนการการสะสมของซากสิ่งมีชีวิตในอดีตซึ่งสิ่งมีชีวิตในอดีตก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าไม่ได้มีแค่ไดโนเสาร์ครับจริงๆแล้วน้ำมันส่วนใหญ่ที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในท้องทะเลเป็นหลักครับหรือก็คือพวกแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์และสาหร่ายทะเลในอดีตครับ เมื่อราวๆ 300-400 ล้านปีที่แล้วทะเลในอดีตเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้พวกมันเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนในมหาสมุทรซึ่งก็ทำให้เกิดมวลชีวภาพจำนวนมหาศาลในทะเลยุคโบราณครับแล้วเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้รวมถึงสิ่งมีชีวิตทะเลในยุคนั้นตายลงซากของพวกมันก็จะจมลงสู่พื้นทะเลและสะสมกลายเป็นชั้นของซากสิ่งมีชีวิตที่หนามากๆครับแล้วถ้าเราโชคดีมันจะมีตะกอนมาทับถมมันครับแล้วชั้นตะกอนนี้จะหนาขึ้นเรื่อยๆมันจะป้องกันไม่ให้ออกซิเจนเข้าถึงซากอินทรีย์เหล่านี้ครับทำให้ซากอินทรีย์พวกนี้ไม่ค่อยเน่าเปื่อยและยังคงสภาพที่ยังมีองค์ประกอบของคาร์บอนและไฮโดรเจนแม้เวลาจะผ่านไปนานหลายล้านปีก็ตาม แล้วตะกอนที่มากขึ้นก็ทำให้มีแรงกดทับซากสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมากขึ้นเรื่อยๆและก็มีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นด้วยครับภายใต้แรงกดดันมหาศาลและอุณหภูมิที่สูงขึ้นประกอบกับมีจุลินทรีย์ที่ไม่ใช้ออกซิเจนหรือว่า anaerobic microorganism มาคอยย่อยซากพวกนี้ทำให้ซากอินทรีย์ก็เปลี่ยนเป็นสารอินทรีย์ที่เรียกว่าเคโรเจนครับและเมื่อมีตะกอนหรือว่าดินทับถมมากขึ้นแรงดันจะมากขึ้นอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นไปอีกจนมาถึงจุดหนึ่งที่เหมาะสมพอดีเคโรเจนก็จะเริ่มสลายตัวกลายเป็นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติโดยกระบวนการพวกนี้ก็ใช้เวลาหลายล้านปีนะครับและมันจะต้องมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมทั้งด้านความดันและอุณหภูมิ นี่เป็นกราฟ petroleum window หรือว่าช่วงที่จะเกิดน้ำมันดิบ ที่บ่งบอกว่าที่ความลึกเท่าไหร่และอุณหภูมิเท่าไหร่ ถึงจะเกิดน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติได้ อย่างเช่นที่ 5-150 องศาเซลเซียส จะเป็นช่วงอุณหภูมิที่พอเหมาะที่สุดในการเปลี่ยนจากเคโรเจนให้กลายเป็นน้ำมันดิบ แล้วที่อุณหภูมิที่สูงกว่า 150 องศาเซลเซียส น้ำมันดิบที่เกิดขึ้นจะเริ่มสลายตัวและเปลี่ยนเป็นก๊าซธรรมชาติ เนื่องจากความร้อนที่สูงเกินไป ส่วนที่อุณหภูมิต่ำกว่า 50 องศาเซลเซียส เคโรเจนจะไม่ถูกแปรสภาพเป็นน้ำมัน แต่จะคงตัวอยู่ในรูปของสารอินทรีย์ดิบครับ โดยทั่วไปแล้ว petroleum window มักจะเกิดขึ้นในชั้นตะกอนที่อยู่ลึกประมาณ 2,000 จนถึง 5,000 เมตร ใต้ผิวโลก แต่ไม่ใช่ทุกช่วงความลึกจะเกิดน้ำมันดิบได้นะครับ มันก็มีระดับความลึกและอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมที่จะเกิดน้ำมันดิบตามกราฟนี้เลยครับ แล้วเมื่อเกิดน้ำมันและก๊าซธรรมชาติขึ้นมาแล้ว โมเลกุลของพวกมันก็จะเบากว่าชั้นตะกอนโดยรอบ และเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นสู่ชั้นหินที่มีความพรุนด้านบนครับ อย่างเช่นพวกชั้นหินทรายหรือว่าหินปูน ชั้นหินที่มีความพรุนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำมัน หรือว่า reservoir rock ที่สามารถสะสมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติได้ปริมาณมากเลยครับ โดยด้านบนของชั้นกักเก็บน้ำมันนี้ก็จะมีชั้นหินกั้นหรือว่า cap rock อย่างเช่นพวกหินดินดานที่จะคอยปกป้องไม่ให้น้ำมันไหลขึ้นสู่ผิวดินครับ แต่มันก็ไม่100%ครับ บางครั้งน้ำมันก็ยังสามารถขึ้นไปสู่ผิวดินได้เช่นกันครับ โดยน้ำมันส่วนใหญ่ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคมีโซโซอิก หรือเมื่อประมาณ 250 ล้านปีที่แล้ว และยุคพาลีโอโซอิก หรือเมื่อประมาณ 540 ล้านปีที่แล้ว จะเห็นว่าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจะเกิดจากซากของสิ่งมีชีวิตในทะเล อย่างเช่นพวกแพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนสัตว์ แล้วก็สาหร่ายเป็นหลักนะครับ แล้วช่วงเวลาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อประมาณ 200 จนถึง 500 ล้านปีที่แล้ว dinosaur ไม่เกี่ยวเลยครับ dinosaur อยู่ในช่วง 250 จนถึง 66 ล้านปีที่แล้ว ช่วงเวลาไม่ใช่ช่วงเวลาที่น้ำมันส่วนใหญ่ที่เราใช้ถือกำเนิดขึ้นครับ แล้วที่สำคัญ dinosaur เป็นสัตว์บก บนบกไม่ใช่แหล่งกำเนิดน้ำมันและก๊าซธรรมชาติครับ แต่ไม่ได้แปลว่าบนบกไม่สามารถสร้างเชื้อเพลิงได้เลยนะครับ มันมีเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างบนบกครับ นั่นก็คือเชื้อเพลิงถ่านหิน แต่ที่มาของมันก็ไม่ใช่ dinosaur ครับ ถ่านหินเกิดจากซากพืชอย่างเช่นเฟิร์นและก็ต้นไม้ดึกดำบรรพ์ที่สะสมตัวในพื้นที่ชุ่มน้ำหรือว่าหนองบึงครับ โดยมันเกิดขึ้นในยุคพาลีโอโซอิก ซากพืชเหล่านี้จะถูกฝังในชั้นตะกอนในแรงกดและความร้อนที่ต่ำกว่าการเกิดน้ำมันนะครับ ในกระบวนการที่เรียกว่า carbonification ที่เปลี่ยนซากพืชให้กลายเป็นถ่านหินอย่างเช่นพวกลิกไนท์และแอนทราไซต์ครับ แล้วในปัจจุบันพื้นที่ที่พบน้ำมันสะสมตัวเยอะมากๆ ก็อย่างเช่น ในเขตตะวันออกกลาง ทะเลเหนือ และอเมริกาเหนือครับ เคยมีคนมาถามผมว่าทำไมพื้นที่แถวตะวันออกกลาง ถึงเป็นพื้นที่ที่มีน้ำมันดิบสะสมตัวอยู่เยอะ ทั้งที่มันเป็นพื้นที่ทะเลทรายครับ คือเมื่อราวๆ 250 จนถึง 65 ล้านปีที่แล้ว ในยุคมีโซโซอิก พื้นที่ตะวันออกกลางในปัจจุบันเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของทะเลเททิส ซึ่งมันเป็นมหาสมุทรขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นเปลือกโลกแอฟริกาและยูเรเชีย ทะเลเททิสเนี่ยก็เต็มไปด้วยซากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กและรวมถึงสิ่งมีชีวิตในทะเลอื่นๆที่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำมันดิบอย่างมหาศาลเลยครับรวมถึงพื้นที่บริเวณนี้ก็มีชั้นหินกักเก็บน้ำมันที่กว้างใหญ่มากๆสามารถเก็บน้ำมันได้ปริมาณมหาศาลเลยครับมันก็เลยกลายเป็นแหล่งผลิตและก็เก็บน้ำมันชั้นดีนั่นเองครับและเมื่อประมาณ 50 ล้านปีที่แล้วการชนของแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับยูเรเชียก็ทำให้พื้นที่ทะเลเททิสยกตัวสูงขึ้นและกลายเป็นแผ่นดินสูงครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันที่ทำให้เกิดเทือกเขาหิมาลัยครับ แล้วนี่ก็เป็นสาเหตุย่อๆว่าทำไมพื้นที่ตะวันออกกลางถึงเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ของโลกนั่นแหละครับแต่อย่างที่ทุกคนตั้งคำถามนะครับถึงแม้เราจะมีแหล่งน้ำมันดิบสะสมตัวอยู่มากมายแต่ยังไงแล้วโลกนี้ก็มีน้ำมันอยู่จำกัดไม่สามารถสร้างใหม่ได้ทันในระยะเวลาอันสั้นคำถามก็คือ แล้วน้ำมันที่เรามีเนี่ยใช้ได้ถึงเมื่อไหร่แต่การประเมินปริมาณน้ำมันบนโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและซับซ้อนมากๆครับเราต้องพิจารณาทั้งแหล่งน้ำมันที่เรามีอยู่แล้วและศักยภาพในการค้นพบแหล่งน้ำมันใหม่ๆรวมถึงเทคโนโลยีในการสกัดน้ำมันที่พัฒนาขึ้นทำให้เราสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำมันที่เข้ายากได้มากขึ้นครับ คำว่า Proven Reserve หรือปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วหมายถึงปริมาณน้ำมันที่ค้นพบแล้วและสามารถสกัดออกมาได้ด้วยเทคโนโลยีและต้นทุนที่เหมาะสมในปัจจุบันตามรายงานในปี 2023 ของ BP หรือว่า British Petroleum หนึ่งในบริษัทพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกระบุว่าปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้วหรือว่า Proven Reserve เนี่ยทั่วโลกมีอยู่ประมาณ 1.6 ล้านล้านบาร์เรลโดยประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดก็คือซาอุดิอาระเบียเวเนซุเอลาแคนาดาและอิหร่านส่วนศักยภาพของแหล่งน้ำมันใหม่ๆที่ยังไม่ถูกค้นพบเนี่ยและคาดว่าจะค้นพบในอนาคตประมาณการว่าอาจจะเพิ่มปริมาณน้ำมันสำรองได้อีกประมาณ 565 พันล้านบาร์เรลโดยพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นแหล่งน้ำมันใหม่ก็คืออาร์กติกแหล่งน้ำมันที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งและทะเลลึกอย่างเช่นอ่าวเม็กซิโกและก็น่านน้ำของแอฟริกาที่เราคาดว่าน่าจะมีแหล่งน้ำมันอยู่ที่นั่นครับหรือถ้าเรามีเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเราก็จะสามารถสกัดน้ำมันจากแหล่งที่เทคโนโลยีปัจจุบันไม่สามารถเข้าถึงได้เพิ่มขึ้นซึ่งมันก็จะสามารถเพิ่มน้ำมันสำรองเราได้เช่นกันครับ ในปี 1956 นักธรณีวิทยาที่ชื่อว่า M. King Hubbert ได้เสนอแนวคิด Peak Oil Theory ที่บอกว่าการผลิตน้ำมันดิบของโลกจะถึงจุดสูงสุดหรือว่า Peak Production ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแล้วหลังจากนั้นการผลิตจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดน้ำมันทั้งหมดในโลกก็จะหมดไปครับฮับเบิร์ตได้สร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์และคำนวณคาดการณ์ว่าการผลิตน้ำมันในสหรัฐจะถึงจุดสูงสุดในปี 1970 และเราก็พบว่ามันค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับแต่คำว่าแม่นยำนี้หมายถึงเฉพาะบริบทของการผลิตน้ำมันในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับแต่สำหรับการคาดการณ์ระดับโลกเนี่ยเราพบว่าวิธีของฮับเบิร์ตไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับส่วนหนึ่งก็เพราะฮับเบิร์ตไม่ได้คำนึงถึงการพัฒนาของเทคโนโลยีที่จะสามารถสกัดน้ำมันได้มากขึ้นหรือว่าราคาน้ำมันและนโยบายพลังงานระหว่างประเทศที่จะส่งผลต่อการผลิตน้ำมันอย่างเช่นการที่โอเปกควบคุมการผลิตน้ำมันเพื่อปรับราคาในตลาดโลก แล้ว Peak Oil Theory เนี่ยก็ยังไม่คำนึงถึงการค้นพบแหล่งน้ำมันใหม่ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจณเวลานั้นเลยครับ อย่างเช่น การค้นพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ในตะวันออกกลางที่เกิดขึ้นหลังจากการคำนวณของฮับเบิร์ดครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ปริมาณน้ำมันสำรองของโลกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ แต่ก็มีนักวิจัยบางกลุ่มที่เชื่อว่าโลกเราได้ผ่านจุด peak oil มาแล้วนะครับในช่วงปี 2005 ถึง 2010 แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงอัตราการผลิตคงที่ และจะไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกแล้วครับ และมันก็จะนิ่งแบบนี้ไปอีกสักพักก่อนจะค่อยๆลดลง สรุปแล้วอีกนานแค่ไหนล่ะ น้ำมันจะหมดโลก อันนี้ตอบยากครับ เพราะมีปัจจัยหลายอย่างที่เราไม่รู้ แต่สมมติว่าถ้าเราไม่สามารถหาแหล่งน้ำมันใหม่ได้อีกต่อไป โลกเรายังคงใช้น้ำมันต่อวันเท่ากับปัจจุบันนี้ อัตราการบริโภคน้ำมันไม่ลดลง ไม่มีการใช้พลังงานทางเลือกอื่นมาทดแทน ก็มีการคำนวณไว้ว่า ปริมาณน้ำมันสำรองที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะหมดลงในช่วงประมาณปี 2070 จนถึง 2100 นี่เองครับ ฟังดูเหมือนอีกไม่นานใช่ไหมครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าการคำนวณนี้หมายถึงคิดว่าเราไม่สามารถหาแหล่งน้ำมันอื่นได้อีกแล้ว และเราไม่มีแหล่งพลังงานทดแทนแบบอื่น แต่เราก็คงเห็นว่าโลกจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับ เรายังค้นพบแหล่งน้ำมันใหม่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงปัจจุบันนี้เราก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องพลังงานทางเลือกเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเลยครับ ทั้งพลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานนิวเคลียร์ครับ ซึ่งมันก็จะเป็นแหล่งพลังงานใหม่ของมนุษยชาติ โดยที่ไม่ต้องพึ่งน้ำมันครับ หรือในประเทศเราเนี่ยเราก็เห็นว่ามีคนใช้รถไฟฟ้าใช้โซลาร์เซลล์มากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ดังนั้นผมไม่คิดว่าน้ำมันบนโลกของเราจะหมดภายในปี 2100 นี่หรอกครับ ผมคิดว่าเราน่าจะมีน้ำมันใช้ไปอีกนานมากๆครับ เพราะว่าเราจะใช้น้ำมันน้อยลง และเราจะมีแหล่งน้ำมันเพิ่มขึ้นครับ แต่ถึงยังไงแล้วการใช้พลังงานฟอสซิลแบบนี้ก็อย่าลืมคำนึงเรื่องโลกร้อนไว้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของน้ำมันปิโตรเลียมนั้นมาจากไหนครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็คงชอบเนื้อหาแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วหรือยัง ถ้ายังอย่าลืมกดด้วยครับ แล้วใครที่อยากฟังคอนเทนต์อะไรต่อไปก็สามารถบอกเราได้ที่คอมเมนต์นะครับ โดยหัวข้อปิโตรเลียมเนี่ยก็มาจากคอมเมนต์ของเพื่อนๆนี่แหละครับ และใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับ โดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าตัวของทีมงานคนช่างสงสัย ค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ รวมถึงค่าข้าวเวลาทำงานดึกๆด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ